สวัสดีครับ อยู่กับผมต.เจริญทรัพย์รับถมที่นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้า SK 045 เบย รับมือกับรถดั้ม 6 คัน ไปแล้ว2ครับ จอดท่าอีก2โอ้ย4ของแท้ครับ งานถ้อยครับ อุบลหวานเจี๊ยบ ครับ ไปแล้วนะครับมองเท่อยู่พุ่นครับ นำทีมงานโดย ต่ออุดมทรัพย์ ทีมงานหลักครับ 045คันนี้เบิ่งถ้าเบิ่งมือนี้เพิ่นสิรับมือได้เอกเที่ยว คาดว่าน่าจะได้อยู่ประมาณ200เที่ยวต่อมือรถคันนี้เคยเฮ็ดได้200เที่ยวต่อวัน รถดำก็นี่แหละครับมีแต่รุ่นนี้ละ มีฟูโซ มีฮิโน อีซูซุ ถือว่าเกือบครบเซต ความไวเป็นเลิศโอ้ยคันสิลงลุ่มก็คือฮ้อนแห้งแท้พี่น้องเลย อดสาเอาซะก่อน <laughs> ป้าย คันนี้เข้าต่อครับ ต่อคิวครับต่อคิว ต่อคิว คันสิตักใส่เทื่อละ2คันคือสิบ่เต็มง่ายว่าซั่น แล้วรถแรงเมืองตะการนี่ของแท้ โอ้ ไปแบบเบรกบ่เป็นเลยตัวนี้ลอยดองๆไปเลย แหนบสิบ่ขาดไปบ่ลูกพี่ นะครับไปนะครับก็ไปเรื่อยครับ โอ้ย ทางเพิ่นก็ได้ รถเสียวุฒิ เสียวุฒิเสียนุ่ม มาเจอกับเจ้า SK 120 045ตัวแรงครับตัวแรง <laughs> โอ้ สามซ่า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  <laughs> ตัวแรงครับ นะครับมือนี้มาขุดสาครับ045ขุดสา โอ้ลูกลัง ยังสวยเลย โอ้สุดยอดเลย ลูกรังสวยๆครับ โอ้ยยืนตากแดดตากหน้ามาอีกแล้วครับ ผลมาอีกแล้วสองคัน รถแรงครับ วันนี้มาขุดสระ ทำงานกันเป็นทีมครับ เจ้า 045 บัญชาการบังคับโดย เถ้าแก่ใหญ่ใจสปอร์ต มาแล้ว ถอยถอย พอ โอ้ ของแท้ครับรถแรง รถแรงกำลังมาครับ รถแรงรถแรง ความไว ก็พอใช้ได้ครับรถคันนี้ ก็ใช้ได้ โบซาโบไวเกินไปหุกกี้ใหญ่ครับ เป็นเหงือก200จานใหญ่เพิ่นขับเองเลยโชว์สเต็ปเองเลย เดี๋ยว รถเขาคิวไว้ก่อน นี่ครับ วันนี้มาเจอกับอากาศร้อนๆความร้อนขึ้นแน่นอนครับความร้อนคนนะครับบนความร้อนรถเพราะว่าแอร์ตายคอมนอกหมู่บ้าน <laughs> ไป สามซ่าสามซ่า โอ้ เอาคักๆโลดครับมื้อนี้ โชเฟอร์บ่ได้ลงขี่ลงเหี่ยวโลดน้ามื้อนี้ อ๋อฟังเสียงนี่เจลบีบลูทูธบ่คือสลักไก่สิขาด ดังเอียดโลด <laughs> ระยะวิ่งก็ประมาณ200 เมตรครับไปกลับ400รถดำ6 คัน รถอันคันนี้รถเฒ่าแก่เพิ่นเอง คันจอดอยู่ นี่คันนี้รถแรงประจำทีมงานครับ สายล่อง มาแล้ว รถแรงเมืองกุดข้าวปุ้น คันนั้นรถแรงเมืองตะการ จังได๋อีกหัวหน้า นี่รถแรงครับ นี่ก็แรงคือกันครับ สามซ่า สามซ่า ห่วย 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 สิถอยมาเหยียบกันบ่ แรงครับ